แอสคลีเพียสได้รับการยกย่องให้เป็นเทพแห่งการแพทย์และการรักษาในตำนานเทพเจ้ากรีก โดยแสดงให้เห็นถึงความเคารพนับถืออย่างลึกซึ้งของชาวกรีกที่มีต่อศาสตร์การรักษาเรื่องราวของเขาตั้งแต่มนุษย์ที่มีความสามารถพิเศษ จนกลายมาเป็นเทพที่เคารพนับถือแสดงให้เห็นว่าชาวกรีกโบราณให้ความสำคัญกับความรู้ทางการแพทย์มากเพียงใด เนื่องจากแอสคลีเพียสเป็นบุตรของ Apollo เทพที่เกี่ยวข้องกับดนตรีคำทำนายและแสงสว่างแอสคลีเพียส จึงได้รับของขวัญจากพระเจ้าที่ทำให้เขาสามารถรักษาคนป่วยได้ และในตำนานบางเรื่องยังทำให้คนตายฟื้นคืนชีพได้ อีกด้วยมรดกของเขายังคงอยู่ทั้งในทางการแพทย์โบราณและสมัยใหม่ โดยสัญลักษณ์ของเขายังคงได้รับการยอมรับในระบบการดูแลสุขภาพในปัจจุบัน ลักษณะทางกายภาพ แอสคลีเพียสมักถูกพรรณนาว่าเป็นชายที่ฉลาดมีเครามีบุคลิก ที่สงบแสดงถึงความเมตตากรุณา และภูมิปัญญาของผู้รักษาสัญลักษณ์ประจำตัวขององค์เขาคือคทาของแอสคลีเพียส ซึ่งเป็นไม้เท้าที่พันด้วยงูตัวเดียว ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ที่คงอยู่ตลอดกาลของการแพทย์ ซึ่งแตกต่างจากคทาของเฮอร์มิส ซึ่งมีงูสองตัวและมีความเกี่ยวข้องกับการค้าขายในงานศิลปะโบราณแอสคลีเพียสมักจะปรากฏตัวร่วมกับงู ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการรักษา และการฟื้นฟู เนื่องจากผิวหนังที่ลอกออกเมื่อเวลาผ่านไปภาพของเขามักจะเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ที่ลึก ก็ซึ้งของเขากับศาสตร์การรักษาอยู่เสมอ ซึ่งตอกย้ำบทบาทของเขาในฐานะบุคคลที่เมตตากรุณา ทั้งในตำนานและการแพทย์ แอสคลีเปียส ซึ่งเกิดกับ Apollo และเจ้าหญิง Koronis ผู้เป็นมนุษย์มีเรื่องราว ต้นกำเนิดที่โดดเด่น ทั้งจากโศกนาฏกรรม และการแทรกแซงของพระเจ้าเมื่อ Koronis ไม่ซื่อสัตย์ต่อ Apollo เขาจึงส่งอาเทมิสไปลงโทษเธออย่างไรก็ตาม ในขณะที่เธอนอนอยู่บนกองไฟเผาศพ Apollo ซึ่งรู้สึกเมตตากรุณาได้ช่วยชีวิตทารกในครรภ์ของพวกเขา โดยการตัดเขาออกจากครรภ์ของเธอทำให้แอสคลีเปียสได้ชื่อที่มีความหมายว่าผ่า แอสคลีเปียสได้รับการเลี้ยงดูโดย Chiron Centaur ผู้ชาญฉลาด และได้รับการฝึกสอน ด้านการแพทย์จนกลายเป็นผู้รักษาโรคที่เก่งกาจมรดกของเขายังคงสืบทอดต่อไปยังลูกสาวของเขา ซึ่งแต่ละคนเป็นตัวแทนของสุขภาพและการแพทย์ในด้านต่างๆ ได้แก่ไฮเจีย ซึ่งเป็นตัวแทนของความสะอาดและสุขภาพของประชาชนแพนนาเซีย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการรักษาแบบสากล อีอาโซซึ่งเกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูร่างกายเอเซโซ ซึ่งเกี่ยวข้องกับกระบวนการรักษาและอะเกลีย ซึ่งเป็นตัวแทนของความงาม และการประดับประดาแอสคลีเปียส และลูกๆของเขาได้สะท้อนให้เห็นถึงความเอ เชื่อมโยงอันศักดิ์สิทธิ์กับการแพทย์ โดยเน้นย้ำถึงธรรมชาติที่มีหลายแง่มุมของสุขภาพในตำนานเทพเจ้ากรีก แอสคลีเปียสยังเป็นที่รู้จักด้วยชื่อหลายชื่อที่สะท้อนถึงบทบาท อันเป็นที่เคารพนับถือของเขาในการรักษาในตำนานเทพเจ้าโรมันเขาเรียกว่าเอสคูลาปิอุส ในขณะที่ในประเพณีของกรีกบางครั้งเขาใช้ชื่อเพลิน ซึ่งเชื่อมโยงเขาเข้ากับแง่มุมลึกลับและเหนือธรรมชาติของการแพทย์แอสคลีเปียสได้รับการสักการะทั่วกรีก และเป็นแรงบันดาลใจให้ก่อตั้งวิหารและศูนย์รักษาโรคจำนวนมากที่เรียกว่าแอสคลีเปีย ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้คนแสวงหาความช่วยเหลือจากพระเจ้าเพื่อรักษาโรควิหารเหล่านี้กลายเป็นศูนย์กลางของการรักษาแบบโบราณและเป็นตัวแทนของหมอ รถกอของเขาในฐานะแพทย์ศักดิ์สิทธิ์ พลังและความสามารถ แอสคลีเปียสเทพเจ้าแห่งการรักษาในตำนานเทพเจ้ากรีก มีพลังอันน่าทึ่งที่ครอบคลุมทั้งอาณาจักร ทางกายภาพ และจิตวิญญาณเขาเป็นที่รู้จักจากความสามารถในการรักษาโรคฟื้นฟูสุขภาพ และแม้แต่ฟื้นคืนชีพคนตายทักษะอันศักดิ์สิทธิ์นี้มาจากความรู้ที่ลึกซึ้งของเขาเกี่ยวกับสมุนไพรเทคนิคการผ่าตัดและคำแนะนำที่เขาได้รับจาก Apollo ผู้เป็นพ่อและ Chiron Centaur ผู้เป็นอาจารย์ของเขาความเชี่ยวชาญของแอสคลีเปียส ทำให้เขาสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่มนุษย์คนอื่น ทำไม่ได้ทำให้เขาได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลที่เคารพนับถือในศาสตร์การ แพทย์กรีกโบราณ ตำนานที่โด่งดังที่สุดเกี่ยวกับแอสคลีเปียสเกี่ยวข้องกับความสามารถของเขาในการปลุกคนตาย ให้ฟื้นคืนชีพ ซึ่งเป็นพลังที่นำไปสู่การล่มสลายของเขาในที่สุดซุสตกใจกับการหยุดชะงักของธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการหลั่งไหลของวิญญาณที่ฟื้นคืนชีพจึงฟาดแอสคลีเปียสลงมาด้วยสายฟ้าแม้ว่าการกระทำนี้จะทำให้ชีวิตของเขาต้องจบลงแต่การกระทำดังกล่าวยังเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างชาวกรีกกับชีวิตและความตาย ซึ่งเป็นวัฏจักรชั่วนิรันดร์ที่แอสคลีเพียสทั้งรักษาและบงการพลังของเขาแม้จะได้รับความเคารพแต่กลับ ถูกมองว่ายิ่งใหญ่เกินกว่าที่พระเจ้าจะทรงทำได้ ความสัมพันธ์ระหว่างแอสคลีเพียสกับงูยิ่งเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ของเขากับทั้งชีวิตและความตายงู ซึ่งขึ้นชื่อว่าล็อกคราบ และเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่ สะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติของการดำรงอายุเป็นวัฏจักร ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญในตัวตนของเขา ในฐานะผู้รักษามรดกของเขาในด้านการรักษาถูกทำเครื่องหมาย ด้วยความสามารถในการฟื้นคืนชีวิตความรู้ที่ล้ำลึกของเขาเกี่ยวกับยาสมุนไพรและภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ Apollo ประทานให้เขาแอสคลีเพียส ยังคงเป็นสัญลักษณ์ที่คงอยู่ตลอดไปของพลังแห่งการแพทย์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสมดุลที่ละเอียดอ่อนระหว่างชีวิตความตายและการรักษา มรดกของแอสคลีเพียสยังคงหล่อหลอมการดูแลสุขภาพ และการแพทย์สมัยใหม่ สัญลักษณ์ที่จดจำได้มากที่สุดของเขาคือคทาของแอสคลีเพียส ซึ่งยังคงเป็นตัวแทนของการรักษาที่คงอยู่ตลอดไปและองค์กรทางการแพทย์ทั่วโลกใช้กันอย่างแพร่หลายภาพที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังนี้เชื่อมโยงแนวทางการดูแลสุขภาพร่วมสมัยกับประเพณีโบราณ ซึ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญเหนือกาลเวลาของการรักษา ประเพณีของแอสคลีเพียเดียน ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากวิหารรักษาโรคที่อุทิศ ให้กับแอสคลีเพียสมีบทบาทสำคัญในการสร้างหลักฐานของโรงพยาบาลสมัยใหม่วิหารเหล่านี้ เช่นเดียวกับที่เอพิดารุสผสมผสานพิธีกรรมทางศาสนาเข้ากับการรักษาทางการแพทย์ทำให้เกิดแนวทางการรักษาแบบองค์รวมสำหรับสุขภาพการผสมผสานระหว่างจิตวิญญาณและการแพทย์นี้ได้สร้างหลักฐานให้กับระบบการดูแลสุขภาพที่ครอบคลุมในปัจจุบัน ในยุคปัจจุบันอิทธิพลของแอสคลีเปียสยังคงปรากฏให้เห็นในคำสาบานทางการแพทย์ และในสถานศึกษาคำสาบานของฮิปโปเครติส ซึ่งแพทย์ใช้มักอ้างถึงแอสคลีเปียส โดยเน้นที่การดูแลอย่างมีจริยธรรม และความเห็นอกเห็นใจชื่อของเขายังปรากฏในเอกสารอ้างอิงทางวัฒนธรรมต่างๆ รวมถึงวรรณกรรมศิลปะ และวัฒนธรรมสมัยนิยม ซึ่งเขายังคงเป็นสัญลักษณ์ของความรู้ทางการแพทย์และการรักษาอิทธิพลของเขาที่ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ทั้งในทางการแพทย์ และวัฒนธรรมแสดงให้เห็นว่าอิทธิพลของเขายังคงก้องกังวานมาจนถึงทุกวันนี้